สวัสดีครับพี่น้อง ฝากช่องใหม่เด้อครับผม บ่าวอุดรคนบ้านผือครับผม มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลครับ สิพามาเบิ่งสวนมะเขือเทศครับ การเตรียมดินปลูกมะเขือเทศครับผม การเตรียมดินปั้นดินครับผม การเตรียมดินปั้นดินจะปลูกมะเขือเทศครับผม แล้วก็ดึงสายน้ำหยดครับ สิพามาเบิ่งครับ เตรียมแปลงสิปลูกมะเขือเทศครับผม เตรียมแปลงไว้ ต่อไปมาปลูกมะเขือเทศครับ อันนี้คือว่าแปลงเตรียมดินครับผม ดึงสายน้ำหยด ดึงสายน้ำหยดไว้แล้วก็เปิดน้ำไว้ครับ จั่งใดก็ฝากช่องใหม่เด้อครับผม บ่าวอุดร คนบ้านผือครับผม ฝากช่องเด้อครับ ฝากกดติดตามนะครับผม เนี่ยครับ เตรียมแปลงที่จะปลูกมะเขือเทศครับผม ปั้นดินเรียบร้อยแล้วครับ ปั้นเรียบร้อยแล้วก็ดึงสายน้ำหยดครับ ดึงสายน้ำหยดแล้วก็เปิดน้ำให้ดินมันนุ่มครับผม รอแต่ปลูกมะเขือเทศครับ นะครับ สวนนี้ก็ประมาณจัก 5 ไร่แหละครับผม 5 ไร่ 6 ไร่แหละครับ สวนนี้ครับ เนี่ยครับ ปั้นแล้วก็ดึงสายน้ำหยดไว้ครับ ดึงสายน้ำหยดแล้วก็มาเสียบเสียกครับผม มัดเสียกเสียบเสียกครับ มัดเสียกเสียบเสียกนะครับ มัดเสียกเสียบเสียก แล้วก็ถึงจะได้ปลูกมะเขือเทศครับผม นะครับ ดึงสายน้ำหยดแล้วครับ เหลือแต่มัดเสียกครับนะครับ มัดเสียกครับผม ต่อเสียกครับ ทางเทิงก็เป็นรอกครับผม รอกเสียกแหละครับ รอกเสียก ม้วนเสียกแหละครับผม ต่อไปก็สิมามัดเสียกครับ มัดเสียกแล้วก็เสียบครับผม เสียบเสียกลงดินครับ นะครับ เสียบเสียกลงดิน แล้วก็ถึงจะได้ปลูกมะเขือเทศครับผม เวลามันแง่ขึ้นมาก็จะได้พันตามเสียกแหละครับ ตามเสียกที่เขาเสียบไปแล้วครับผม นะครับ ใส่เสียกกันแล้วครับ เป็นข้างมะเขือเทศกันเลยครับผม แล้วนั่นก็พันตามเสียกขึ้นครับ เวลามันยาวขึ้นมานะครับผม เวลามันยาวขึ้นมาก็พันตามเสียกขึ้นไปครับ ไผมาเฮ็ดงานประเทศอิสราเอล สวนมะเขือเทศก็ได้เฮ็ดจั่งซี้แหละครับผม นี่ครับ ไปได้เสียบเสียก มัดเสียก แล้วก็ดึงสายน้ำหยดครับผม เวลามันแง่ขึ้นมาก็พันยอดครับ พันยอด พันยอดมันขึ้นตามเสียกครับผม ไผมาประเทศอิสราเอล ตกงานมะเขือเทศก็เบิ่งไว้ครับ เฮ็ดจั่งซี้แหละครับผม ก็ได้มาเสียบเสียกมัดเสียกครับผม แล้วก็ดึงสายน้ำหยดไว้ครับ เตรียมแปลงไว้ถ้าปลูกครับผม นะครับ เบิ่งไว้เด้อครับ ไผจะมาตกสวนมะเขือเทศก็ได้ครับผม ไผมาเฮ็ดงานประเทศอิสราเอลนะครับ อยู่แถวภาคใต้ครับ นะครับ ไผได้มาตกสวนมะเขือเทศก็ได้เฮ็ดจั่งซี้แหละครับผม ตกสวนมะเขือเทศก็ได้มาดึงสายน้ำหยดแน่ แล้วก็มัดเสียกแน่ครับผม มัดเสียกเสียบเสียกครับ เตรียมแปลงไว้ถ้าปลูกมะเขือเทศใหม่ครับผม ถ้ามะเขือเทศแก่แล้วก็รื้อป่า แล้วก็ปั้นดินจั่งซี้แหละครับ ปั้นดิน ปั้นดินเตรียมแปลงครับผม เตรียมแปลงถ้าปลูกใหม่ครับ เตรียมแปลงถ้าปลูกใหม่ ปลูกแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ได้เอาหญ้าเอาหยังให้มันแหละครับผม ดกหญ้าดกยูให้มัน แล้วก็ฉีดยาบำรุงครับ บำรุงเร่งให้มันใหญ่ เร่งให้มันใหญ่ครับผม เขือเทศใหญ่ก็เร่งฉีดยาเร่งสุกอีกครับ ไผมาเฮ็ดงานประเทศอิสราเอลก็เบิ่งไว้ครับผม ถ้ามาตกสวนมะเขือเทศครับ สวนมะเขือเทศก็เฮ็ดแบบซี้แหละครับผม ต่อไปก็ปั้นดินดึงสายน้ำหยดไว้แล้วก็สิได้มามัดเสียกครับผม มัดเสียกนะครับ แล้วก็เสียบลงดินครับผม เสียบลงดินแล้วก็ถึงจะได้ปลูกมะเขือเทศครับ เสียบลงดินแล้วก็จะได้ปลูกมะเขือเทศครับ ตามขั้นตอนแล้วครับผม เฮ็ดตามขั้นตอน แก่มาแล้วก็ได้รื้อถิ่มครับผม รื้อถิ่มแล้วก็ปั้นดินใหม่ครับ ปั้นดินใหม่ปลูกใหม่แหละครับผม แต่ละปีแต่ละปีเฮ็ดจั่งซี้แหละครับผม อยู่อิสราเอลก็มีแต่เฮ็ดเกษตรกรแหละครับ เฮ็ดเกษตรแหละครับ เขาเจ้าเฮ็ดเกษตร เขาเจ้าก็มีรวย รวยแล้วครับผม มีเงินแล้วครับ นะครับ ปั้นดินเตรียมแปลงถ้าปลูกใหม่ครับผม ปั้นดินเตรียมแปลงถ้าปลูกใหม่ จากมื้อใดก็ครับ เฒ่าแก่ให้มามัดเสียกครับผม มัดเสียกแล้วก็เสียบเสียกครับ เสียบเสียกลงดิน แล้วก็ตั้งถึงจะได้ปลูกมะเขือเทศครับผม ถึงจะได้ปลูกใหม่ครับ เสียบเสียกแล้ว แล้วก็ยังสิได้ปลูกครับ รอแต่เฒ่าแก่บอกครับผมว่าสิได้มาเสียบเสียกมื้อใดครับ เสียบเสียกมื้อใด มัดเสียกมื้อใดครับผม นะครับ แปลงที่จะปลูกใหม่นะครับผม เตรียมดินไว้ครับ ปั้นดินแล้วก็มัดเสียกตามขั้นตอนแล้วครับผม